สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ นุ่นอยู่ที่บางเวฬาคาเฟ่สวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะเผอิญมาธุระแถวๆนี้นะคะ แล้วก็พี่สาวเขาก็มาแวะคาเฟ่ร้านนี้ค่ะ เราเห็นว่าร้านตกแต่งแบบน่ารักแบบสไตล์วินเทจดีนะคะ เราก็เลยแบบเฮ้ยต้องถ่ายวิดีโอมาฝากเพื่อนๆค่ะทุกคน บรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะมีแบบต้นไม้แล้วก็แบบที่นั่งชิลๆนะคะ มีลมพัดผ่านค่ะ ก็วิวแบบธรรมชาติสวนผึ้งเลยค่ะทุกคน แล้วก็เงียบสงบนะคะ แต่ว่าร้านเนี่ยก็คืออยู่ติดริมถนนเลยนะ นี่ค่ะประมาณนี้ เราว่าถ้าเกิดใครแบบถ่ายรูปเก่งๆอ่ะแบบได้มุมถ่ายรูปสวยๆเลยนะทุกคน แต่ว่าวันนั้นเราไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะมาแบบถ่ายรูปเท่าไหร่เนาะเพราะเราก็ฝนก็แบบฝนจะตกด้วยค่ะทุกคน ก็ได้ภาพมานิดหน่อยเอง ส่วนที่นี่นะคะเขาก็มีที่พักติดลำธารด้วยนะ ราคาก็ไม่แพงนะ เราแอบไปส่องคนอื่นที่เขารีวิวมาแล้ว แต่ว่าวันนั้นเราไม่ได้พักนะ ถ้าใครมาสวนผึ้งอยากหาที่พักนะคะ แล้วก็มีคาเฟ่ในตัวด้วย ก็ลองแวะมาที่นี่นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ